จ้าพี่น้อง มื้อนี้กะวันสวรรคตของ รเก้าเนาะ ก็มาทำความดีพัฒนารอบหมู่บ้าน ซุมตัดหญ้าตัดคาก็ตัดมาก่อน ซุมเก็บเศษกระดาษที่เหลือ ถุงพลาสตอกสติก ทำลายนุลุน้ำยุงลายก็มีทันได้มาฮอด นี่นะ ซุมตัดหญ้าเลาะแคมทาง พัฒนาหมู่บ้าน ทำความดีเพื่อพอเนาะ วันสวรรคตของเพิ่น รเก้า ก็ไม่ได้นิ่งดูดาย พวกอันประชาชนพสกนิกรกะ ก็มาทำความดีเพื่อพอเนาะ มาพัฒนาเลาะหมู่บ้าน ตัดหญ้าตัดคา วันสำคัญ ซุม อสม. ซุมนั้นกะกำลังมีทันได้มาฮอด ซุมตัดหญ้าเลาะมาก่อนพี่น้อง พัฒนาหมู่บ้าน ทำความดีเพื่อพอเนาะ วันสำคัญ วันเพิ่นสวรรคต จ้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ